อ่ะทุกคน สาวซีเจอแบบนี้ก็คือแบบลอยเลยเนาะไปไปบ่เป็นเลยเนาะเนื่องจากว่าอ่ะ ในการอันเฮ็ดอีหยังทางออนไลน์นะทุกคน Facebook Facebook เนาะบ่ว่าจะเป็นอีหยังก็แล้วแต่ อ่าที่ทางออนไลน์หั้นนะ คือประเทศลาวนี่ อ่าทางระบบอีหยังก็ได้ส่งมาบอกเนาะว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่บ่มีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้เนาะทุกคนเนาะแบบทางอันนั้นหั้นนะคือสาวซีโดนในนี่นะทุกคน คือแบบว่ามานี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเนาะว่าคิดฮอดอันฝั่งไทยบ่คือคิดฮอดเนาะมานี่ก็ยังคิดฮอดพอแบบอันเกิดเรื่องแบบนี้แฮ่งแฮ่งแบบคิดฮอดทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะคิดฮอดอ่าประเทศไทยหั้นนะ เพราะหยังคืออยู่ทางประเทศไทยเนาะแบบว่าสร้างรายได้อยู่ดีๆเนาะแต่พอมาลาวนี่ก็คือว่า ตัดเลยเนาะถูกหยุดเครื่องมือคืนเนาะทุกคนเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมกันสาวสีก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าทางฝั่งไทยเนาะฝั่งลาวแล้วก็อ่าต่างประเทศนำเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ ทุกคนมื้อนี้สาวสีก็จะมา เล่าให้ฟังเนาะว่า เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับอ่าสาวซีเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งระบบหาเพิ่งส่งเพิ่งส่งมาบอกเมื่อเช้านี้เนาะว่า อ่าประเทศของคุณอ่ะอ่าเป็นประเทศที่ไม่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้ จากอหย่างนะอ่าทาง บ่ว่าจะเป็นอ่าโบนัสสตรีมอหยังเกี่ยวกับเครื่องมืออหยังจังซี่นะทุกคนสาวซีก็เลยแบบอ่อนอ่อนลงกับที่เลยแบบแบบแบบเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยเนาะแบบ เออสาวซีว่ะ เฮ็ดแม้แต่ อย่างอื่นนี่ยังบ่บ่บ่เป็นหยังนะทุกคนขอแค่คันว่าแบบมันสร้างรายได้ทางพวกนี้ได้ก็ก็ยังถือว่าดีนะแต่ว่าอันนี้แบบพอมา พอมานะอ่ะสาวซีจะเล่าจังซี่เนาะ ในในการเฮ็ดแบบนี้อ่ะ สมสมที่ว่าอันมีอ่าเอื้อยคนหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่า อ่าเสียงไก่เนาะเพราะว่านั่งอยู่ในนี่เพราะว่าอัน คือ คนดังเนาะคนดังในลาวอหย่างเนี้ย เฮ็ด ให้ตายก็บ่รวยเนาะทุกคน แต่ว่าก็พอพอมีพอใช้แต่บ่รวยส่ำส่ำคนดัง ส่ำเน็ตไอดอลทางฝั่งไทยจั่งซี้นะ เพราะว่าคือทางคือคือทางฝั่งไทยน่ะเวลาเฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอเงินเข้าบัญชีมันก็เข้าบัญชีโดยโดยตรงเลยนะทุกคนแต่ว่าทางลาวนี่ก็ คันจะเฮ็ดแบบนั้นมันก็ได้เนาะแต่ว่าต้องให้ ต้องให้อัน คนไทยทางฝั่งไทยเป็นผู้ดูแลเนาะดูแล อ่าเฟซหรือว่าเพจให้เนาะเวลาจะโพสต์อีหยังก็คือมีแต่ทางนั้นโพสต์ให้เนาะคือคือสาวสีมานี่ มาเปลี่ยนมาเป็นอ่าใช้เครือข่ายของ ฝั่งลาวเนาะ ใช้ไปบ่โดนเนาะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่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 บ่ได้ยอมรับในเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นประเทศที่บ่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะทุกคน เนาะสาวสีก็เลยถูกถูกตัดถูกอ่าอ่ายึดเครื่องมือไปว่าอะไรกันเนาะยึดเครื่องมือในการอ่าสร้างรายได้ทางอ่า Facebook เนาะที่จริงอ่ะสาวสีก็เพิ่งเริ่มเริ่มเฮ็ดก็บ่ได้ดนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้ไปไกลยังบ่ได้อัน ถึงขนาดแบบประสบความสำเร็จอย่างมากมายแต่ว่า มันก็มาขั้นตอนหนึ่งแล้วที่มัน ไล่รายได้แล้วเนาะแต่ว่าได้บ่หลายเนาะสาวสีก็ได้แค่สองครั้งเนาะใน Facebook นะทุกคน แต่ว่ามาอยู่อยู่ลาวยังบ่พออาทิตย์บ่พออาทิตย์ซ้ำเนาะ มันก็ ระบบเพิ่นก็ส่งมาบอกเนาะทางนั้นน่ะ บอกว่าเป็นประเทศที่บ่มีสิทธิ์นะทุกคน คือแบบได้ยินแล้วก็โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บไปถึงใน <laughs> ซวงเจ็บไปถึงในใจเนาะทุกคนเออคือเฮาสร้างมามาเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็มามาเสียมาเสียเรื่อง ย้อนย้อนแบบ ย้อนแบบแบบนี้นะ ส่งมาบอกว่าเป็นประเทศที่ไม่มีสิทธิ์เนาะไม่มีสิทธิ์เลยอะทุกคน เนาะ โอ้ยเนาะสร้างว่า แต่ว่าอัน ทางฝั่งไทยนี่สาวสีก็ยอมรับว่าดีหลายเนาะเพราะว่าจะเฮ็ดอัน เกี่ยวกับโลกออนไลน์เนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นอ่า Facebook เฮ็ดคลิปตลกตลกหรือว่าเฮ็ด แล้วแต่ไผถนัดเนาะเฮ็ดคลิปไปทางใดก็ได้อ่าสามารถสร้างรายได้เบิดเนาะแล้วแต่จะอันนั้นหั้นนะ แล้วก็ ทางฝั่งลาวนี่ได้แต่อ่า YouTube เนาะทาง Facebook หยังคือว่ายังบ่ได้ แต่ว่าอะหลายคนก็สงสัยเนาะอ้าว แล้วเมื่อก่อนแล้วทำไมน้องสีถึงถึงได้ อ่าใน Facebook เนาะแล้วทำไมถึงได้ ก็คือ อ่าสาวสีเองน่ะ ตอนนั้นน่ะอยู่ฝั่งไทยเนาะใช้ก็ใช้เครือข่ายอยู่ฝั่งไทยเล่นก็เล่นอยู่พุ่น แบบมันเป็นอ่า เป็นประเทศที่แบบ มันสร้างรายได้ได้นะทุกคนตัวเฮาอยู่พุ่นนะเฮาก็ใช้เครือข่ายพุ่น Facebook อ่าสาวสีมันก็เลยสามารถแบบสร้างรายได้ได้ แต่ณปัจจุบันนี้ตัวอยู่อยู่ลาวใช้เครือข่ายลาวเขาเจ้าก็เลยตัดไปเนาะเพราะเป็นประเทศที่บ่มีสิทธิ์เนาะทุกคนเนาะ แล้วเป็นหยังเมื่อก่อนถึงถึงได้เนาะ ได้ก็ ข้อมูลนี่หยังก็สาวสีก็ เอาของอ่า เอาของคนไทยเนาะ มาใส่ข้อมูลที่อยู่บัตรประชาชนนี่หยังนะเป็นของเป็นของคนไทยเนาะอันแบบลงข้อมูลอีหยังลงไปนะ อ่าแบบบัญชีนี่ก็ให้ทางอันคนไทยอีหยังเปิดแล้วก็รับให้สาวสีถึงได้นะตอนนั้น เนาะแต่ณปัจจุบันนี่ถ้า มีคนดูแลอ่า เพจหรือว่า Facebook อีหยังให้แล้วก็โพสต์ให้อีหยังมันก็ยังได้คือเก่าแต่สาวสีบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะคืนให้หรือบ่เพราะว่าสาวสีมาแล้วสาวสีก็เล่นแล้วก็โพสต์อีหยังลงไปเนาะก็เลยถูกยึดเครื่องมืออีหยังคืนไปจังซี่นะ คือสาวสีอยากจะบอกว่ามัน มันอันนั้นไปหลายนะทุกคนคือแบบ สาวสีก็ บางเทื่อก็ มีความอ่าน้อยอกน้อยใจเนาะที่ว่าเป็นหยังแบบประเทศตนเองนี่คือแบบ เฮ็ดอีหยังก็ยากหั้นนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นอีหยังก็ตามเนาะเออแบบเกี่ยวกับออนไลน์มันมันมันยากแฮงอีหลีเนาะ คือหลายคนนี่เป็นคนคนดังเน็ตไอดอลในลาวนี่ก็มีมีหลายเนาะทุกคนเนาะคนเบิ่งอะนับแสนนับล้านยอดยอดเท่ากันแต่รายได้นี่บ่ซ้ำคนบ่ซ้ำคนอ่าคนดังในอ่าคนไทยเนาะเออ แล้วก็ คือแบบ รายได้นี่ก็ยังบ่ซ้ำกันแล้วเพราะหยังคันสุคันสมมุติว่าเป็นคนลาวเนาะจะไปแบบ เปิดสร้างรายได้แบบนั้นหั้นมันต้องแบบอ่าคนไทย เปิดรับให้ด้วยจะเป็นเป็นญาติเป็นญาติกันก็ได้เนาะทุกคนเนาะแต่คันแบบว่าให้บริษัทเนาะมันมีหลายบริษัทเนาะที่ดูแลเบิ่งแยงอ่าพวกนี้ให้เนาะเกี่ยวกับอ่า เพเพจเพจนี่นะทุกคน อ่าจะสร้างเพจเฮ็ดรายได้อิหยังก็แล้วแต่เนาะ คันแบบบริษัทอิหยังดูแลให้นี่เขาเจ้าเขาเจ้าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเลยเนาะบางเทื่อเขาเจ้าน่ะเอาหลายซ้ำเนาะทุกคนเนาะ เอาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์จังซี่นะเฮาก็ได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่า ของเฮาน่ะมีมีมีแค่อัน อ่าเฮ็ดคลิปอีหยังลงเนาะแล้วก็แบบหน้าตาเฮานี่นะเอาไปแบบเออไป สร้างคลิปสร้างอีหยังลงเนาะว่าจะเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่คอนเทนต์อีหยังก็แล้วแต่จังซี่นะ แต่ว่าคนที่ดูแลทางทางบริษัทเขาจะ เบิ่งหลังบ้านเคลียร์หลังบ้านให้เนาะว่าอีหยังเป็นอีหยังอีหยังเฮ็ดได้อีหยังเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ดูแลอีหยังให้เบิดเนาะทุกคนเนาะเวลาแบบผลมันออกมาแล้วเพิ่นก็ให้เฮาแค่แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแต่ว่าคันเฮามีญาติพี่น้องจังซี่นะแบบว่าทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าอ่ะเป็นมีแฟนหรือว่ามีสามีเป็นคนไทยอันนี้จะจะดีเลยเนาะ คือเฮาเปิดสร้างรายได้แบบนี้มันก็ได้หั้นนะ เนาะ สาวซีนะ เจอแบบนี้สาวซีก็ ไปบ่เป็นเนาะทุกคนเนาะคือแบบเออ อยากจะหนี <laughs> อยากจะหนีไปอยู่ฝั่งไทยอยากจะหนีกลับอันฝั่งไทยณทันทีเลยทันทีตั้งแต่เห็นเลยนะทุกคนเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่าจะมาเว้าหรือว่าด้อยค่าให้อิหยังเลยทุกคนคือคือมันเป็นแบบนี้เฮาก็มีความแบบว่าอ่าน้อยอกน้อยใจเสียใจอยู่เนาะที่เฮาอ่าบ่บ่มีสิทธิ์ในในทางแบบนี้นะทุกคนแต่ก็บ่ได้แบบว่า อ่าไปด้อยให้ค่าตัวเองว่าเกิดมาในอันประเทศอันนี้จังซี่นะทุกคน อ่าเฮาก็ดีแล้วแหละที่แบบได้ได้เกิดมาแค่นี้นะแต่ขอแค่แบบว่าเออมันก็ควรจะ อัน มีสิทธิ์คือประเทศอื่นเพิ่นก็ยังดีเนาะทุกคนเนาะที่เฮ็ดแบบนี้นะ บางเทื่อแม่นบ่ทุกคนคือแบบว่าอ่าเฮาอาจจะบ่ได้เฮ็ดอัน อ่าธุรกิจอื่น แต่ว่าเฮาก็ อันสร้างรายได้ทางออนไลน์อิหยังได้ก็ก็ยังดีเลยทุกคนเห็นบ่ที่อ่าทางฝั่งไทยคนไทยเนาะที่สาวสีแบบ เล่นอันนี้นะมีเพื่อนมีมิตรภาพทางนั้นก็อ่าเขาเจ้าก็แบบเล่นเล่นแซวๆแบบอ่าได้เงินได้คำนะทุกคนแค่แบบว่าสร้างคอนเทนต์อ่าดีๆจังซี่นะมันก็คือว่าได้เงินแล้วมันบ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะ แบบอ่าเล่นแบบนั้นนะคือเฮาก็บางเทื่อก็ถ่าย เฮ็ดคอนเทนต์ประจำวันลงจังซี่นะมันก็ได้แล้วจังซี่นะทุกคนคือสาวซีก็อ่าชื่นชมอย่างหนึ่งเนาะแบบมัน มันหาเงินก็ง่ายน่ะ แต่ว่ามันก็บ่บ่ง่ายบ่บ่ยากดอก แต่ว่ามัน แต่สำหรับตัวซีมันมันบ่ยากหั้นนะทุกคนเขาจะบ่แบบว่า เฮ็ดอีหยังจับอีหยังก็แบบว่ามันมันสามารถสร้างรายได้ได้เบิดอีหยังก็แบบ มันสามารถเป็นเงินเป็นคำเนาะเป็นเงินเป็นคำเบิดนะ บ่ว่าจะเฮ็ดอ่าธุรกิจทางการเกษตรก็ตามเนาะ แต่ว่า สิ่งหนึ่งนี่นะทุกคนที่ควรจะมีแน่และก็ควรจะ อันยอมรับได้แน่ก็คือแบบ ทางออนไลน์เนาะทุกคนเนาะ คือทางฝั่งลาวนี่ทางอ่าเพจเพจหรือว่า Facebook เนี่ยบางเทื่อก็เลิกไปหลายหลายเนาะบางเทื่อเขาเจ้าก็ยังบ่ฮู้เรื่องเกี่ยวกับอ่า การจะอันนี้ดอกเพราะว่ามันมันบ่มีสิทธิ์เนาะผู้ใดก็ล้มเลิกเบิดคือสาวซีเองนี่ก็แบบมาเจอแบบนี้สาวซีก็ไปบ่เป็นเนาะจุกคือกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็ อัน เล่นเฟซเล่นอิหยังมาก็โดนหั้นนะ แต่พอมาเจอแบบนี้อะ มันก็อันนั้นคือกัน อ่อนคือกันเนาะ <laughs> อ่อนคือกันบ่มีแฮงย่างนะทุกคน <laughs> บ่มีแฮงย่างเนาะ แต่ว่า คัน คันกลับไทยนะตอนนี้ถือว่าทันบ่นี่ก็สาวซีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะคืนให้บ่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ยัง บ่ค่อยฮู้คือกันเนาะ ก็นี่แหละ มันบ่มีอันสิทธิ์หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ ก็ คนอันลาวหลายคนบางเทื่อก็เฮ็ดอ่าคอนเทนต์อิหยังไปก็ บางเทื่อยอดนับแสนนับล้านอิหยังก็ เล่นไปก็เล่นไปเท่านั้นนะบางคนเนาะบางคนดังนะเน็ตไอดอลนะทุกคนบางเทื่อก็ บางเทื่อก็บ่ได้เงินนำก็ยังมีนะทุกคนแค่แบบอันเล่นนะกับแบบขายของขายของไปซะนะแต่ว่าคนไทยนี่เล่นคันมียอด อ่ายอดยอดวิวแบบการรับชมอีหยังนี่เขาเจ้าได้เงินเด้อทุกคนเนาะ นี่เป็นเงินเป็นคำเลยสาวซีอยากจะบอกเลยว่า อืม คือแบบมีแค่ยอดแล้วก็เงินก็เข้าแล้วเสียมันง่ายนะทุกคนเนาะ เออสาวซีอะ แล้ว ว่าบอกว่าบ่ให้ชื่นชมได้ก็บ่ให้อันนั้นได้จังไดเนาะทุกคนเนาะ เออ อ่ะ อันนี้ก็มานั่งอยู่ใน ตูบเนาะ เถียงหน่อยอะ <laughs> เถียงหน่อยเนาะแถวนี้ก็มีแต่เสียงไก่เสียงเป็ดเสียง นกเสียงกาไปซะเลยเนาะ นั่งอยู่นี่แหละ อ่ะก่อนจะจบคลิปก็มื้อนี้ชาซีก็อ่าขอประชาสัมพันธ์เนาะทุกคนเนาะคือปีนี้ในหมู่บ้านชาวซีก็ อ่าเดินสามมาไหว้สามค่ำเนาะก็จะเป็นอ่าบุญ บุญ บุญกองเข่าเนาะบุญกองเข่าที่แบบแบบว่าอันแต่ละหมู่บ้านนะ แต่แต่ละหมู่บ้านนะก็จะเอาเข่าอีหยังไป ลงไปรวมเนาะอยู่ในวัดในหยังนะทุกคนอ่ะแล้วแต่คุณใดจะเอาอัน หนึ่งโลสองโลสามโลห้าโลสิบโลก็ ว่าไปเนาะทุกคนเนาะแต่ละหมู่บ้านก็เอาลงไปร่วมกันแล้วก็ลงไปตักบาตรหยาดน้ำตอนเช้าจังซี่นะ เนาะ แล้วก็ปีนี้ก็แว่วๆมาเนาะว่าในหมู่บ้านอาจจะเฮ็ดบุญใหญ่เนาะทุกคนเนาะบุญใหญ่ก็คือบุญบั้งไฟนั่นเองเนาะทุกคนเนาะคือบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านนั่นทุกคนคือแบบเขาเจ้าเอาไปแห่รอบหมู่บ้านนี่หยังแล้วก็แบบเอามาจูดนะจูดขึ้นขึ้นขึ้นเทิงฟ้าพุ่นเนาะ <laughs> คล้ายๆคือคล้ายๆคือแบบบั้งเขาเฮ็ดบั้งเขาพวกหยังแต่ว่ามันมันจะแตกต่างอันอันบั้งใหญ่ๆแล้วก็จูดขึ้นก็สูงกว่าอีกเนาะ ขึ้นไปพุ่นแหละ ปีนี้ก็ถือถือว่า ถือว่าอาจจะได้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าเนาะเพราะว่าหลายปีแล้วบ่เฮ็ดแต่ว่าหน้าซาวซีเองก็ บ่ได้อยู่ เล่นก็หลายปีเนาะทุกคนไปทำงานแบบ เจ็ดแปด ปีบ่ได้เล่นบ่ได้เที่ยวบ่ได้ไปเปิดหูเปิดตาเนาะมาบ้านก็ มาบ้านก็บ่ได้ค่อยไปทางไหนทุกคนคือพักผ่อนก่อน ร่างกายมันยังปรับตัวบ่ได้มากก็เจอนี่แหละลมๆหนาวๆเนาะทุกคนบางเทื่อก็เป็นหวัดนำก็มีแล้วก็ มันก็กลายเป็นง่วงตลอดเวลาก็มีนะทุกคนมันมันยังพักผ่อนได้บ่เต็มที่คือเราทำงาน เจ็ดแปด ปีเรา อัน เราแบบ อันนั้นกับงานจริงๆเนาะมันก็เลยแบบร่างกายมันอ่อนเพลียนะทุกคนเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ชาวซีก็ จะขอปิดคลิปก่อนเนาะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี เนาะคันแบบมีความคิดเห็นจังใดก็แบบเรื่องที่ชาวซีเว้าไปก็เม่นมาได้เนาะเดี๋ยว เม่นมาได้เนาะแล้วก็ให้คำแนะนำได้เพราะว่าชาวซีก็ยัง บ่ค่อยรู้บ่ค่อยเก่งในเรื่องนี้ปานใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ อ่าใครเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดอ่าติดตามกด Subscribe ไว้เนาะเพื่อบ่พลาดอ่าคลิปใหม่ๆเด้อสำหรับคลิปนี้ไปเลยบายสบายดี